กราบสวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน มื้อนี้สิพาท่านเข้ามาเบิงการแสดงของกลุ่มภาคอีสานชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้า การแสดงในมื้อนี้เป็นการแสดงบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งการแสดงบายศรีสู่ขวัญทางภาคอีสานสิใช้ไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง แขกคนสำคัญ เป็นการเชิญขวัญให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยียน ขอทุกท่านเชิญรับชมได้แล้ว เด้อค่ะ เด้อค่ะ ย่างมาบังโดนแล้วหิวข้าวจนใจสิขาดแล้ว
หิวคือ
กินหยังดี
หิวคือกันนี่สิกินหยังก็ดี
เฮ้ยไปกินอหย่างวะ
อยากหยัง
เฮ้ยกินหนังข้าวหมูได้บ่
ก็ดีได้ป้าไปหาร้านกินกัน
ไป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 
ปะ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 
สิเฝ้าสิเฝ้า
เอาเฝ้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 าเอาเฝ้าลูกเฝ้าเฝ้า
ร้านอยู่หม้องใด หนู
โอ้ยย่างไปบ่ถือเลยนี่ใหญ่โต
เอาเข้ามาในกรุงเทพคือยังก็ถือ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์มา ฮัลโหล คุณครูติ อยู่กรุงเทพ มีหยัง อยู่หลายคนอยู่หมดทุกคนเลย มีงานเดี๋ยวนะ คุณครูมีงานให้ไปแสดงมื้ออื่น เอาบ่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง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  เบามาเบามา
คุณครูเพิ่นมีงานไปออกโทรทัศน์พร้อมเด้
ว้าว ออกทีว
ไปบ่ไปบ่
ี
ไปไป
เขาสิได้เป็นดาวรุ่งดาวเรือง
ฉันก็ไปหาซื้อสุดกันดีกว่าปะ
ไป
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่า งควาย
ไปใส่สู โอ้ยไปใส่นี่ทางอยู่หลายที่ก็ไปมาถูกเลยนี่ โอ้ยเมื่อเมื่อไหร่รถไฟฟ้ามันจะมาหน่อยเว้ย มันน่าเขาจอดเฮ็ดหยังกัน โอ้ยคือรถมันติดไฟแดงเออ มึง รถไฟฟ้ามายังวะ มันบ่แม่นมันเอิ้นว่าหยังอะรถหัวหัวอะไรรถ บี ที เอส บี ที เอส มันยากยากมันคงมันเอิ้นว่า บี ที เอส บี ที เอส บี ที เอส บ่โอ้มันเอิ้นว่า บี ที เอส โอ้มันเอิ้นว่า บี ที เอส
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากบริษัทสกายนิวเน็ตเวิร์กนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากบริษัทสกายนิวเน็ตเวิร์กนะคะ วันนี้นะคะเรามีการแสดงของภาคอีสานมาให้ได้ชมกันนะคะ
ค่ะ ซึ่งการแสดงของภาคอีสานนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือการแสดงของภาคอีสาน จะมีจังหวะที่รวดเร็วสนุกสนานซะส่วนใหญ่นะคะ เอ่อทำนองจังหวะดนตรีจะมีลักษณะกระฉับกระเฉงค่ะ
ซึ่งกรมศิลปากรนะคะ ได้นำท่าเซิ้งของภาคอีสานที่เป็นลักษณะการแสดงท้องถิ่นของเขานะคะ ได้นำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มีท่วงทำนองและจังหวะที่เข้ากับความสนุกสนานนะคะ และความร่าเริงของชาวภาคอีสานนะคะ และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นักแสดงของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ การแสดงของภาคอีสานนะคะ
ค่ะทั้งสองชุดนะคะ ชุดแรกก็คือการแสดงรำนางเกาะนะคะ
ส่วนชุดที่สองนะคะก็คือการรำบายศรีสู่ขวัญค่ะ
ค่ะทางบริษัทสกายนิวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่ได้ให้โอกาสน้องๆชาวภาคอีสานมาโชว์การแสดงในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ แล้ว
พวกเรานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันโอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายวิดีโอรู้สึกไงบ้างคะ
เมา บี ที เอส อีกแล้วค่ะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมนกเหนื่อยปะ
มาทุกรอบก็เมาทุกรอบ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ไม่ อีกคน อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยว เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เนื่องจากเมื่อคืนแดกเยอะไปหน่อยค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ไม่ไหว <laughs> ไม่เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม นี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
bye bye กล้องก่อน bye bye ออมอยู่ไหน
นี่
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยไหวไหว
เงียบเลย
ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย ไม่รู้น้ำหนักเท่าไร กล้าชั่งให้ดูไหม